ครับตอนนี้นะครับพลุระเบิดนะครับ พื้นที่ตำบลสวนแตงนะครับเป็นโรงงานประกอบพลุ มีร่างผู้เสียชีวิตกระเด็นออกจากโรงงาน เสียชีวิตกว่า 20 นะครับตอนนี้เบื้องต้น ก็ยังมีเสียงพลุระเบิดต่อเนื่องนะครับ
เมื่อเวลาประมาณ 15:30 น.วันที่ 17 มกราคม 2567 ร้อยตำรวจโทอมรเทพวิชิตชาญรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองสุพรรณบุรีได้รับแจ้งว่ามีโรงงานผลิตพลุระเบิดในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลศาลาขาว อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบก่อนจะรีบเดินทางไปพร้อมกับพันตำรวจเอกพีรพจน์ระหว่างบ้านผู้กำกับสภ.เมืองสุพรรณบุรีเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดเก็บกู้ EOD รวมถึงกู้ภัยสมาคมร่วมใจสวนแตงในการเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ เมื่อไปถึงโรงงานผลิตพลุที่ได้รับแจ้งพบว่าเป็นโรงงานตั้งอยู่กลางทุ่งนาบนพื้นที่ขนาด1 ไร่ตกอยู่ในสภาพเหลือแต่ซากจากการถูกแรงระเบิดของพลุจนทำให้เห็นเศษซากของโครงสร้างโรงงานกระเด็นกระจัดกระจายไปเป็นวงกว้างเป็นระยะไกลรัศมีกว่า100 เมตร และนอกจากนี้ในที่เกิดเหตุยังพบชิ้นส่วนของมนุษย์กระจัดกระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยตกกระจายอยู่รอบบริเวณพื้นที่ด้วยโดยมีชาวบ้านรายหนึ่งให้ข้อมูลในเบื้องต้นว่าโรงงานแห่งนี้มีคนงานมากกว่า 20 คนที่เข้าไปทำงานแต่ก็ไม่ทราบว่ามีใครรอดชีวิตออกมาได้บ้าง
ดังขนาดไหนครับลุง
แรงมากเลย
แรงขนาดไหนครับ
โอ้ดังยิ่งกว่า เขาดินนะเขาดินไม่ยิน ดังรุนแรงมากเลย
อืมบ้าน
ผมอยู่ห่างอันนี้กิโลเนี้ยบ้านอยู่เกาะเนี้ย
กิโลหนึ่งก็ยังได้ยินเสียงดัง
โอ้โห อกยังกระเทือนเลย ผมรีบมาก่อนใครเลย
ครับ
ไม่มีใครกระดุกกระดิกกันได้สักคนอยู่เนี้ยประมาณ20 กว่า
20 กว่าคน
ครับ
เบื้องต้นก็คือคนงานที่มาทำพลุที่นี่กว่า20 คน
ครับ
ไม่มีใครได้ออกมาเลย
ไม่ได้ออกไปได้สักคนเดียว
ครับ
มีเจ้าของ เป็นผู้ชาย ไปธุระดอนคารอดไปได้คน
ผมมีแต่เจ้าของเท่านั้นที่รอดออกมา
เมียกับลูกอยู่
ก็เสียน่าจะไอ้นี่ด้วย
ครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับที่เกิดเหตุเป็นโรงงานผลิตพลุลูกไข่ไล่นกจดทะเบียนในนามของนางแสงเดือนปานจันทร์อายุ 51 ปีชาวจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเป็นโรงงานผลิตพลุที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแต่จากการตรวจสอบประวัติของโรงงานพลุแห่งนี้พบว่าเคยเกิดเหตุการณ์พลุระเบิดมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2565 โดยครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิต1รายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส3ราย ส่วนเหตุการณ์พลุระเบิดที่เกิดขึ้นในรอบนี้มีรายงานเบื้องต้นว่ามีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 23 รายและหนึ่งในนั้นมีนางแสงเดือนปานจันทร์เจ้าของโรงงานรวมอยู่ด้วย ส่วนที่เหลือทราบว่าเป็นคนงานที่เข้ามาทำงานทั้งหมดซึ่งขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบรายชื่อผู้เสียชีวิตและตรวจสอบว่ามีผู้รอดชีวิตอยู่หรือไม่พร้อมกับจะเร่งตรวจสอบหาสาเหตุการระเบิดต่อไป